สวัสดีค่ะ วันนี้เพิ่นพามาดูที่ดินหนึ่งแปลงนะคะ เป็นที่ดิน 306 ตารางวานะคะ ขายตารางวาละ 5,000 บาทนะ แปลงที่คุณอาร์ตกำลังทำการวัดที่นะคะ วัดหน้ากว้างอยู่ เข้ามาจากถนนคอนกรีตนะคะ จากหน้าบ้านหลังนี้ค่ะ เข้ามาตามถนนเส้นนี้นะคะ ประมาณ 30 เมตรนะคะ ก็ถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะคะ คุณอาร์ตกำลังวัดให้อยู่นะคะ ว่ากว้างยาวเท่าไหร่นะคะ ก็ติดถนนเส้นนี้ คือที่ดินมันเป็น2โฉนดรวมกันนะคะ ขายรวมนะคะที่ 306 ตารางวา ที่ดินอยู่ตำบลบางเก่า อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ใกล้หาดบางเกตเพียงแค่ 2 กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้สามารถเก็งกำไรได้นะคะ เพราะว่าราคายังถูกอยู่นะ ไปตามถนนเส้นนี้ค่ะ คอนกรีตเนี้ย ก็ไปหาดบางเกตนะคะ 2 กิโล ไปทางซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะคะ บริเวณนี้เขาสร้างบ้านแล้วนะคะ น้ำไฟมีพร้อมนะคะ บริเวณนี้มีหลายแปลงนะคะ แล้วแต่ว่า ชอบตรงทำเลตรงไหนนะคะ ขึ้นอยู่กับทำเลนะคะ แต่ว่าโฉนดแบ่งไว้หมดแล้วนะคะ จะมี 50 วาก็มี 56 วาก็มีนะคะ 127 วาก็มี 306 วาก็มีนะคะ คุณอาร์ตกำลัง หาหมุดเขตอยู่นะคะ แล้วก็ กำลังเล็งอยู่ว่าระยะถูกต้องไหมนะคะ แปลงนี้ติดถนน3ด้านนะคะ ถนนเส้นนี้เปิ้ลทำให้เองนะคะ ทีมงานของเราได้ช่วยกันทำนะคะ เวลาได้เงินมาก็มาถมทางเข้าทางออกให้นะคะ นี่นะคะ สองแปลงนี้ติดกัน 306 วา แปลงนี้นะคะ ขายที่ราคา 1,530,000 บาทนะคะ เดี๋ยวคุณอาร์ตกำลัง ทำสัญลักษณ์ของขอบเขตของที่ดินให้นะคะ แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ ส่วนมากที่ดินที่เปิ้ลขายนี่นะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะอยู่บริเวณใกล้ๆกับหาดชะอำนะคะ แล้วก็หาดบางเกตนะ หาดชะอำออกไปนี่ก็ประมาณ 5 กิโลนะคะ ตัวเมืองชะอำก็ 5 กิโลค่ะ แปลงนี้ติดถนน3ด้าน คือด้านที่น้องตาลยืนอยู่ แล้วก็ด้านที่คุณอาร์ตวิ่งวนไปนู่นแล้วค่ะ แล้วก็ไปทางป่ายูคาลิปตัสนั่นแหละค่ะ แต่สภาพของถนนนะคะ ยังเป็นที่ดินแบบนี้อยู่นะคะ ก็สามารถเอาไว้ เป็นที่จอดรถได้นะคะ ไหลทางของบ้านได้นะคะ ที่ดินสามารถหันได้ หลายด้านนะคะ ทั้งด้านทิศตะวันตก ทิศตะวันออก ทิศใต้นะคะ 3ด้านเลย จุดที่คุณอาร์ตกำลังปักนะคะ บริเวณนี้ที่เปิ้ลขายไปก็8แปลง9แปลงแล้วนะคะ เขาก็ซื้อไว้เก็งกำไรบ้างนะคะ บางคนก็ขึ้นบ้านอย่างเงี้ยค่ะ คนนี้คือคนพื้นที่นะคะ ซื้อไว้เพื่ออยู่อาศัยนะคะสองหลังเนี้ย ก็ซื้อจากเปิ้ลไป นี่ คุณอาร์ตกำลังวัดให้อยู่นะคะ
ครับนะครับ เดี๋ยวก็ผมจะวัดหน้ากว้างให้ดูนะครับ ส่วนไอ้ทางลึกอ่ะ เดี๋ยวก็จะพยายามวัดให้นะครับ ครับ แปลงนี้มันสองแปลงรวมกันนะครับ โอเคครับ
สามารถซื้อไว้เก็งกำไรขึ้นบ้านขายได้นะคะ จะขึ้นบ้านขาย จะขึ้นบ้านพักอาศัย จะเป็นบ้านพักตากอากาศได้หมดนะคะ ถนนนี่อย่างที่บอกเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เปิ้ล เวลาได้ ค่าทำงานมาค่ะ ก็จะรวมเงินกันนะคะ ช่วยๆกันพี่ๆน้องๆของเปิ้ลเนี่ยค่ะ ช่วยกันถมทางเข้าทางออกนะคะ ก็พยายามทำได้เท่าที่ทำได้นะคะ รื้อป่าบ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ส่วนมากมันเป็นที่ที่ว่าเนี่ย พวกต้นไม้เนี่ยแบบเนี้ยชอบขึ้นนะคะ ก็เลยช่วยกัน เอาออกนะคะ เพื่อที่จะได้ดูสวยงามไม่น่ากลัวนะคะ ขายก็ง่าย หรือจะซื้อแยกก็ได้นะคะ แปลง160วา อีกแปลง146วานะคะ แต่ตอนนี้คือเปิ้ลทำคลิปรวมกันนะคะ เป็น306วานะคะ ขายที่1,530,000บาทใช่ไหมลูก โอเค ใช่นะคะ ก็เฉลี่ยแล้วตารางวาละ 5,000 บาทนะคะ คือเสาไฟไม่ได้กั้นที่ดินนะคะ ที่ดินมันเป็น2โฉนดอยู่นะคะ ก็หมดเขตก็จะอยู่ตรง เสานี้ เสาที่ปักถุงนี่นะคะ แล้วก็ที่น้องตาลยืนอยู่เนี่ยที่เสาไฟเนี่ย1แปลง แล้วจากเสาไฟเนี่ย ไปตรงที่ปักถุงเมื่อกี้เนี่ยค่ะ อีก1แปลง พอรวมกันแล้วมันได้306วานะคะ ใช่ จะซื้อแยกก็ได้เพราะมันเป็น2โฉนดอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ จะซื้อแยกก็ได้นะครับ แล้วก็ทางนู้นนะเป็นถนนข้างหลังที่เราสามารถแบ่งตรงกลางได้ เข้าออกได้สองทาง ข้างหน้ากับข้างหลังนะครับ เหมือนกันทั้งสองแปลง ทางนี้ สามด้านเลยแปลงนี้ ทางนี้ด้านหนึ่งแล้วก็ด้านตะวันตก เอ้ยทิศใต้ด้านหนึ่ง สามารถตัดได้สองแปลงอีกแหละ ผ่ากลางได้สองแปลงหันหน้าไปทางทิศใต้ ครับ ได้หมด
น้ำไฟเดี๋ยวเราเดินให้ได้นะคะ ถ้าซื้อที่ดินกับเราเดี๋ยวเราจัดการเดินน้ำเดินไฟให้นะคะ ไปช่วยประสานงานให้ได้นะคะ จะซื้อเก็งกำไรได้ ซื้อเพื่อปลูกบ้านพักอาศัยได้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีเงิน จำนวนที่จำกัดอะค่ะ ก็มาซื้อดูนะคะ แปลงเล็กๆแบบนี้นะคะ ราคานี้ไม่มีขายนะคะ แล้วแปลงแบบประมาณนี้หายากนะคะ นี่นะคะ ตำแหน่งที่คุณอาร์ตยืนอยู่จากถุงนี้เข้าไปนะคะ ลึกเข้าไปนะคะ ประมาณ 50 เมตร คุณอาร์ตกำลังเดินวัดให้อยู่นะคะ ก็เอาคร่าวๆนะคะ คุณอาร์ตกำลังค้นหมุดให้อยู่ค่ะ จริงๆนะคะ ถ้าว่าสนใจนะคะ ซื้อแล้วแบ่งซอยเป็นแปลงเล็กขายอีกก็ได้นะคะ เพราะว่ามันติดถนน ทุกด้านเลยค่ะ 3 ด้านเนี้ย แบ่งแปลงเล็กได้ 3 แปลงเลยนะคะเนี่ย เฉพาะแปลงเนี้ย แปลงที่คุณอาร์ตกำลังไปปักเสาอยู่อะค่ะ เราก็ซอยเป็นแปลงเล็กๆขึ้นบ้านขายก็ได้นะคะ ขึ้นบ้านหลังละ 50 วา 50 วานะคะ โอ้ 50 วา เดี๋ยวนี้เนี่ยชะอำขายหลังหนึ่งก็ 2 ล้านกว่าแล้วนะคะ 2 ล้าน 5ก็มีนะคะ 50 วาเนี่ย เดินเรื่องกับธนาคารนะคะ สำหรับคนที่มีเครดิตดีๆก็กู้ได้นะคะ กู้ซื้อได้ผ่านธนาคารนะคะ หรือจะซื้อเงินสดเราก็ลดให้เขาบ้างอะไรบ้างนะคะ เวลาเขาต่อเรานะคะ อันนี้เป็นแนวทางที่เปิ้ล บอกเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ธุรกิจที่เขากำลัง สร้างบ้านขายการพัฒนา ที่ดินนะคะ ที่คุณอาร์ตยืนอยู่นะคะ ที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมสวยมากๆนะคะ รีบมาซื้อนะคะ เดี๋ยวไม่มีราคานี้นะ เวลาขึ้นบ้านเยอะๆ อย่างที่เปิ้ลเคยบอกประจำๆนะคะ เวลามีบ้านขึ้นเยอะๆนะคะ ที่ดินก็จะอัพราคาขึ้นสูงนะ เพราะว่ามันประกอบไปด้วย เหมือนมันพอตรงไหนที่มีชุมชนเยอะๆค่ะ ราคาที่ดินก็จะสูงขึ้น ซื้อไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ในราคาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะสรุปให้ฟังนะคะ ก็ที่ดินแปลงนี้นะคะ 306 ตารางวา หน้ากว้างติดถนน ด้านนี้นะคะ ด้านที่เปิ้ลนั่งอยู่เนี่ย ด้านเนี้ยกว้างติดถนน 24 เมตรนะคะ ลึกเข้าไปนะคะ ติดถนนเส้นนี้นะคะ เขาเรียกลึกหรือเรียกยาวอะลึกนะคะ ลึกเข้าไปที่คุณอาร์ตเดินมาเนี่ยประมาณ 50 เมตรนะคะ ขายที่ตารางวาละ 5,000 บาท ราคาประเมินขึ้นมาเป็นตารางวาละ 3,450 บาทแล้วนะคะ ขึ้นมากระฉูดจากปีที่แล้วมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีการซื้อขายเปลี่ยนมือกันบ่อยก็ ทำให้ราคาที่ดิน ประเมินอัพขึ้นนะคะ โอเคนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจอยากที่จะมีที่ดินแปลงเล็กๆอยู่ใกล้หาด บางเกตหาดชะอำนะคะ มาซื้อเก็บเอาไว้ได้นะคะ ซื้อวางไว้เฉยๆเดี๋ยวก็ได้กำไรแล้วค่ะ เพราะว่าที่ดินราคาแบบนี้ไม่มีแน่นอนค่ะในเขตชะอำ ยิ่งในบริเวณแบบนี้นะคะ ที่เปิ้ลอยู่อาศัยนะ หายากมากๆนะคะ ราคานี้ มีเงินก็มาซื้อมาจับมาจองกันนะคะ หรือจะพัฒนาที่ดินซื้อแล้วพัฒนาที่ดินก็ได้นะคะ เพื่อที่จะ ปลูกบ้านขายหรือซอยแปลงเล็กได้นะคะ แปลงเนี้ยเฉพาะแปลงเนี้ยเปิ้ลตีให้3แปลงได้เลยค่ะ ถ้าซอยไปอ่ะ คาดการให้เลยนะคะ ว่าถ้าซื้อแปลงนี้ไปนะคะ เฉพาะแปลงเนี้ยค่ะ ที่ว่าจากเสาไฟฟ้า ต้นนี้นะคะ มานี่นะ สามารถซอยได้3แปลงนะคะ แปลงละ50 50 กว่าๆนะคะ เพราะว่ามันเนื้อที่มัน160วาค่ะ ประมาณ50กว่าวาก็ได้3แปลงเลยค่ะ แล้วก็ติดถนน แปลงมุมอะค่ะ2แปลงอะจะติดถนน2ด้านด้วย ส่วนแปลงกลางอะค่ะ ถ้าแบ่งไปแล้วติดถนน หันหน้าไปทางทิศใต้อะค่ะ โอเค ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็มาซื้อนะคะ มาดู ถ้าจะซื้อที่ดินก็ต้องมาดูก่อนนะคะ แล้วก็โอเคแล้วก็นัดโอนกันได้นะคะสำหรับวันนี้เปิ้ลก็ขอล่ำลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ